ครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกท่านนะครับ วันนี้ครับ บริษัทสมายไทยนะครับขออนุญาตนำเสนอทุกท่านนะครับในเมืองซอกโซนะครับ เมืองซอกโซนั้นนะครับเป็นเมือง นะครับแรกที่พวกเรานะครับจะเดินทาง นะครับเข้าสู่อุทยานแห่งชาตินะครับโซลักซาน อุทยานแห่งชาติโซลักซานนะครับเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยนะครับยอดเขาหินแกรนิต แล้วก็เป็นหุบเขาเขียวชอุ่มนะฮะมีทั้งน้ำตกลำธารใสๆนะครับ รวมทั้งมี ในส่วนของพุทธศาสนาและศาลาปฏิบัติธรรมอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ เช้าวันนี้หิมะตก นะครับ อุณหภูมินั้นอยู่ติดลบที่ 8 องศา บรรยากาศโดยทั่วไปนั้นสวยงามทีเดียวแปลกตานะฮะ และท่านใดนะครับที่กำลังตัดสินใจนะครับที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว ในเกาหลีใต้นะครับ โดยเฉพาะเมืองซอกโซแห่งนี้นะครับ ก็ได้เห็นความสวยงาม ของเมืองซอกโซยามเช้านะในวันที่ 28 เดือนธันวาคม 2553 นี้นะครับ การเดินทางท่องเที่ยวเกาหลีนั้น ในวันแรกนั้นเราจะพักกันที่โซล ครับแล้วก็ ในวันที่2นั้นเราจะพักกันที่เมือง ซอกโซนะครับ เพื่อ เดินทางเข้าสู่ อุทยานแห่งชาติโซลักซาน และในช่วงของ นะครับเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม นะครับก็มีโปรแกรมหนึ่งฮะที่น่าสนใจ นะครับก็คือการ ชมดอกซากุระบานนะครับเต็มอุทยานแห่งชาติโซลักซานทีเดียว กราบลาด้วยบรรยากาศยามเช้าสั้นๆ 2 นาทีเศษๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ